สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่บุรีจะพามาแกงเอ่อ หน่อหญ้าป้อง ของเยอรมันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปอกออกมาแล้วนะคะ ที่เราไปเก็บกันเมื่อวานค่ะ เราจะแกงเหมือนหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็น น้ำใบยะนางค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำใบยะนางกระป๋องที่เราซื้อมาจากร้านอาเซียช็อปนะคะ ก็จะมีพริกแกงค่ะเนี่ยค่ะ พริกแกงมีตะไคร้ มีพริก เอ่อมีพริกแห้งสองเม็ด พริกสดหนึ่งเม็ด พริกจินดานะคะ แล้วมีกระเทียมสามกลีบค่ะ กระชาย ค่ะ ตะไคร้เนาะ ค่ะ แล้วเราจะ เอ่อ เราจะมาตำ เราจะมาตำพริกแกงกันค่ะเพื่อนๆ เนาะ เกลือค่ะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่น้อย ใส่น้อยๆก่อนนะคะ เกลือ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ น้ำปลาร้าอีกค่ะ เพราะน้ำปลาร้าก็จะทำให้เค็มนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันเนี้ย น้ำใบยะนางกระป๋องค่ะ ที่เราซื้อมาจากอาเซียช็อปนะคะ เราก็จะเท เทใส่หม้อลงไปค่ะ นี่ค่ะ เทหมดกระป๋องเลยนะคะ เพื่อนๆ เราแกงหม้อเล็กๆค่ะวันนี้เราคือเราอยู่กันแค่สองคน สามีภรรยานะคะ คือเราไม่ได้แกงเยอะค่ะ เราก็ใส่กระป๋องเดียวก็พอนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ตำพริกแกงนะคะ เพื่อนๆตำพริกแกงค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องตำให้แหลกนะคะ ตำแค่บุบค่ะเพื่อนๆ แล้วใส่ข้าวเบือ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใส่ข้าวเบือนะคะ เรา เอ่อข้าวเหนียวที่เรา แช่ไว้แล้วนะคะ เราจะมาทำแกงลาวกัน เราใส่ข้าวเบือด้วยค่ะ ถ้า ใส่ข้าวเบือเพื่อให้เอ่อน้ำแกง เข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วเราจะโขลก ใส่กันค่ะ วันนี้เราจะแกงใส่เห็ดนะคะ นี่เห็ดเราไม่มีเห็ดสดค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ เราก็มีเห็ดแห้งที่เราไปเก็บมาเองค่ะเนี่ยค่ะ เห็ดเอ่อนางโลมค่ะ แล้วก็มีเห็ดหูหนูเนาะ เราไม่วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุด เราก็เลย เอ่อไม่มี เห็ดสดนะคะ เราไม่ได้ไปซื้อค่ะ อันนี้เราเห็ดเราเก็บมาเองค่ะ ค่ะเพื่อนๆแล้วเราตำให้ข้าวมันแตกนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ เป็นข้าวเหนียวมันจะได้ เหนียวนะคะ น้ำน้ำซุปมันจะได้เหนียวค่ะ
Die Batterie, wenn man auf das Modell guckt, sieht man schon, das ist nicht mehr das Neueste. Also da müsstest du da auf alle Fälle noch was Neueres reinsetzen. Die Reifen sind nicht mehr optimal. Und
อืม
größeres Problem sind die Radlager, die machen
นี่ค่ะเพื่อนๆไม่
viel Geräusch. Also ich denke, du bist entweder schon
ต้องตำแหลกนะเพื่อนๆเราก็ทำเสร็จละ
dabei, äh, trocken zu laufen oder kurz davor. Falls du irgendwo eine Werkstatt hast. Aber verrat mir erstmal, was du überhaupt dafür haben möchtest.
ส่วนเพื่อน น้ำใบยะนางนะคะตั้งเตาเลย ค่ะ
Wenn ich das alles machen soll, müsste ich vier Komma acht für das Fahrzeug haben.
Also ich hätte dir jetzt vier drei irgendwie sowas gegeben, aber ganz ehrlich, ich schaffe das auch nicht, äh, den jetzt auch noch mit auf die Hebebühne zu nehmen. Ich habe so viel Arbeit in der Werkstatt. Wenn du das hinkriegst, Reifen nochmal was
ตั้งเตาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ
neue Batterie,
อันนี้เราทำพะโล้ไว้นะคะ ถึงจะตั้งเตาไว้แล้วค่ะ
mal so. Gut.
Alle Hoffnungen von Lina ruhen auf dem Caddy, weil der trotz Motorschadens das meiste Potenzial in Ingos Autosammlung bietet. Rudi und
ส่วนเพื่อนๆพริกแกงค่ะ
Ihr Fahrrad zu machen.
พริกแกงค่ะเพื่อนๆ
Mittlere Schaden
ใส่ไปเลยค่ะ ปุ๊บ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ
Sind die Deutschen
ปุ๊บ
Wird es teuer.
ล้างครกค่ะ เสียดายเนาะ <laughs> เสียดายค่ะ น้ำล้างครกค่ะ พ่อแม่บอกว่าให้กินน้ำล้างครกจะได้โชคดีค่ะ โอ้โห
Lina ahnt von all dem nichts.
โสนี่ค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็จะทำนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ รอให้น้ำมันเดือดนะคะเพื่อนๆ ให้น้ำแกงเดือดค่ะ
Oh nee.
Und noch eine Hiobsbotschaft. Auch bei der M Z.
อันนี้เราไม่ต้องต้มน้ำออกนะคะ เพื่อนๆ เขาจะมีรสหวานค่ะ เขาจะมีรสหวานนะคะ ที่หาเก็บได้ <laughs> ตามท้องนาค่ะ เขาจะมีรสหวานค่ะ ไม่ต้องต้มน้ำออกเหมือนหน่อไม้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเราจะมาดูกันค่ะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บนึงค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทำเราทำสองเมนูนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ ไก่ ไก่พะโล้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ไก่เหนียวนะคะ เราจะทำกับไก่เหนียวค่ะ เนี่ยค่ะ เกือบจะเสร็จแล้ว อืม ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ดูดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ตอนนี้น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ
Lina hat bisher noch keinen Cent mit Ingos alten Fahrzeugen verdient. Sie ist wegen der Reparatur des Caddys sogar mit hundert Euro im Minus.
รอสักครู่ค่ะรอให้น้ำแกงเดือดค่ะ
Oh. Brille beschlägt, Schatz.
หืม
Meine Brille beschlägt.
อ่ะ ฟักไข่นะ คุณที่รักกลับมาพอดีค่ะ Was denn?
Machst du ein Video, wenn du trinkst?
Ich habe nur Cola getrunken, mein Schatz.
Bin ja schon wieder drauf.
Hm?
Du hast es verkehrt rum.
Nein. Da bist du. ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แจ็คมาสวัสดีครับ
Was? Brille ist beschlagen, Schatz. Ich sehe nichts.
สวัสดีครับ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อืม กลิ่นเหมือนหอมเหมือนแกงหน่อไม้เลยค่ะเพื่อนๆดูสิ น้ำแกงก็จะข้นไม่ข้นมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยเริ่มข้นแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ หม้อแกงเราเดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เห็ดนะคะ นี่ค่ะ เห็ดที่เราไปเก็บมานะคะ ปุ๊บ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาแช่น้ำไว้นะคะเพื่อนๆ แช่ให้เขานิ่มค่ะ อุ๊ย เดือดมากแล้ว หรี่ไฟได้ละ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็ดนะคะ เห็ดที่เรามาแช่น้ำไว้ค่ะ มันเป็น เอ่อ เห็ด เห็ดนางฟ้าค่ะ นี่ค่ะ ไปเก็บมาเองนะคะเนี่ย ที่เยอรมันค่ะ ก็มีเห็ดหูหนูนะคะ เพื่อนๆ เราไม่มีเห็ดสดเนาะ วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ มันเป็นวันหยุดของ เอ่อ เป็นวันวันหยุดนะคะ นี่ใส่ ใส่ลงไปกันเลยค่ะเพื่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ อุ๊ย ตั้งตรงนั้นไปก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ ก็หน้าตาดีนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ อืม ก็หน้าตา ก็หน้าตาน่าทานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยค่ะ แกงยอดหญ้าค่ะเพื่อนๆ แกงยอดหญ้าค่ะ เอ่อ ที่เยอรมันเขาจะเอาต้น ต้นแห้งเขานำมาทำหลังคาบ้านนะคะเพื่อนๆ แล้วใส่ เราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปเพื่อนๆเนาะ ปุ๊บ ใส่น้ำปลาร้าสองช้อนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าปลาร้าน้ำปลาร้าจะเค็มมากนะคะที่นี่ ชูรสค่ะเพื่อนๆ ใส่ชูรสด้วยนะคะ ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงเหมือนหน่อไม้บ้านเราอะค่ะ นี่เราก็ชิมรสชาติตามใจชอบนะคะเพื่อนๆ ชิมรสชาติตามใจชอบค่ะ อืม โอเคเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ไปหาเก็บตามท้องนาค่ะ เอ่ยยอดหญ้าที่เขามาทำไอ้หลังคาบ้านนะนะคะ คือยอดอ่อนๆเขาอะค่ะ แล้วก็มาแกะเหมือน เอ่อหน่อไม้ เอ่อไอ้เนี่ยค่ะ เหมือนหน่อไม้อะไรนะเขาเรียกอะ เหมือนหน่อไม้ไม้ อ่าเขาเรียกอะไรนะ หน่อไม้ไฟค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ มือใหม่ค่ะเพื่อนๆ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดเข้าเอ่อช่อง Buari Saisopha นะคะ ภาษาอังกฤษเลยค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ